พระแม่หวนของปวงไทย เสด็จทลายสวงวิมาน เมื่อครั้งยังทรงธรรม ออกทิศนานับประการ พระบารมีแผ่ไพศาล ชนกล่าวขานทั่วสากล
เตรียมตัว ไป ยืนขึ้นฟู เอียงศีรษะด้านขวา ไปก้าวก้าวซ้ายขึ้นมายืดตัวขึ้นเอียงซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดตั้งมือพนมมือเดินมือ นิ่ง หนึ่งสองลงสามสี่จันทร์ลงรถหนึ่งสองสามสี่สามอีกครั้งหนึ่ง จีบส่งหลังสองมือบังพระสุริยา สามสี่ หนึ่งสองกระวัดเกล้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามรับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองพรหมสี่หน้าล่อแก้ว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง พันไหม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง โปรยฝน หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามโปรยมือหมุนตัวหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามรับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามจีบซ้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง จีปรก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามเชิญชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามถ้าเชิญ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองแทงมือรอบแก้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามท่าไหว้ หนึ่ง สองขึ้นสามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่ง สองลงสามรับ ลอดแก้วลอดแก้ว อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไหว้นะครับตั้งมือหนึ่ง สอง สาม สี่เดินมือหนึ่ง สอง สามรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หยุดเท้าวาง ยืดวาง หนึ่ง ไอ้ย่ำหนึ่ง สอง หมุน หนึ่ง สอง สามนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนับสอง หนึ่ง สอง สามนับสาม หนึ่ง สอง สามนับสี่ หนึ่ง สอง สามหมดนะครับหน้าตรงนับหนึ่งนับไหว้ หนึ่ง สองเดิน เดินลง พิสมัยเรียงหมอนขวาหนึ่ง สอง สาม สี่อีกข้างหนึ่งหนึ่ง สอง สามสี่อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สองสามสอดสูงล่อแก้วสองมือ สอง หนึ่ง สองขึ้นสามบัวชูขวา หนึ่ง สองขึ้นหนึ่ง สองอีกข้างหนึ่งหนึ่ง สองขึ้นหนึ่ง สองอีกครั้งหนึ่งครับบัวชูขวา จีบ ขึ้นเชิดฉิงล่อแก้ว หนึ่งเร็วสองช้า หนึ่ง สอง สามสี่ขมอนเคล้าหนึ่ง สอง สามสี่อีกข้างหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ไปอีกข้างหนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี่เกินไปแล้วอีกหนึ่งบทใช่ไหมครับ อ่า